สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้กดแล้วยังกดแล้ว
อ้าวกดแล้ว
เอา
วันนี้นะคะเป็นคนพูดเองเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะ เราพาเด็กน้อยมาเล่นเกมค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเซ็นทรัลนะคะพาเด็กมาเล่นเกมโดยเฉพาะ เดี๋ยวพาไปดูหน้านะคะ พาไปดูหน้าค่ะ ตอนนี้ตั้งใจเต้นมากเลยนะคะสองคนค่ะ คนแรกค่ะ คนนี้แบบเพิ่งมาหัดเล่นนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะ ตั้งใจมากเลย เดี๋ยวเราจะมาพามาดูนะคะ ว่าเขาเต้นกันยังไงอ่ะ ตั้งใจเต้นมากเลยแบบว่าไม่สนใจเลยว่าใครจะมอง มองไม่เห็นแตงกวา ระดับเทพทั้งนั้นเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ ไปหานิวก่อนค่ะนิว
ตอนนี้แบบว่ากำลังเล่นกันแบบว่ามุ่งมั่นมากนะคะ ซึ่งไม่เข้าใจว่าแตงกวาไม่กลัวเขาเห็นกางเกงในหรือไง
แตงกวาบอกว่าจะถอดกางเกงในนะคะเพราะกลัว
ไปหมดเลยค่ะ
คนเห็นกางเกงในก็เลยจะถอดกางเกงในไปดูอีกรอบหนึ่ง จริงจังมากเลยค่ะ จริงจังอ่ะหันมายิ้มกับกล้องเลยค่ะ
เร็วเร็ว
เล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวแพ้ค่ะ เอาละค่ะ เลิกเรียนเสร็จแล้วนี่เราก็มาเต้นโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะนิว นิวกำลังทำอะไรคะ
ของโปรดค่ะมิตรบันหอมอร่อยแล้วก็ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามาเซ็นทรัลแบบว่างบน้อยนะคะ มาเพื่อเต้นค่ะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย กด
บ๊ายบายค่ะ
แตงกวาบ๊ายบาย แตงกวาบ๊ายบาย แตงกวา เอาละค่ะ บ๊ายบาย
กระโปรงนะ